อ่ะกลับมาที่มูลค่าการซื้อขายในตลาดหุ้นไทยปัจจุบันนะครับก็ต้องยอมรับว่าเหี่ยวเฉา นะฮะเหี่ยวเฉาเบาปัญญาเหลือเกินนะฮะน้อยมากคือดูดิดิ่งโคตรเลยนะฮะน้อยมากตอนต้นปีเนี่ยดีขึ้นนะเพราะว่าเรามีความคาดหวังเรื่องจีนเปิดเมืองเรื่องอะไรฮะแต่ข้อเท็จจริงก็คือเหี่ยวต่อนะฮะมูลค่าการซื้อขายก็แย่ที่สุดน่าจะแย่ที่สุดในรอบสี่ปีถือว่าแย่มากๆนะครับแล้วเราจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะว่าสงกรานต์หรือเปล่าเมษาหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่นะครับถ้าเทียบกลับไปตอน เมษาพฤษภาปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าอะไรโอ้โหมูลค่าการซื้อขายในบ้านเราโคตรสูงเลยสีเทาเนี่ยคือ เซ็ต Index นะครับคือมันยังสูงอยู่เลยอ่ะเห็นว่า เห็นว่าก็ยังอยู่ในยอดที่แบบว่าในระดับแบบ หกเจ็ด หมื่นล้านอ่ะพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับและที่สำคัญนะ เอ็ม เอ ไอ อีเส้นสีเลือดหมูเนี่ยพีคขึ้นไปถึงวันละหมื่นกว่าล้านตอนเมษายนปีที่แล้วบ้าไปแล้วนะฮะแต่ที่มันเบาบางอ่ะคือใครรู้ว่า เซ็ต ห้าสิบ ไม่มีคนเล่นคนไปเล่นหุ้นกลางหุ้นเล็กกันแต่ตอนนี้สิ่งที่มันเห็นก็คือทั้งตลาดนะครับมีมูลค่าการซื้อขายน้อยลง อี เอ็ม เอ ไอ จากเดิมที่เทรดกันวันละหมื่นกว่าล้านใช่ป่ะตอนนี้เหลือวันละ สองพัน ล้านคุณนึกภาพดีๆนะ เอ็ม เอ ไอ เนี่ย จากหมื่นล้านเหลือ สองพัน ล้าน มันกำลังจะบอกว่าอะไร กำลังจะบอกว่าเกิดเหตุการณ์คนติดดอยหุ้นกลางหุ้นเล็กกันมหาศาลนะฮะ แถวบ้านเรียกว่าดอยแบบดอยแบบดอยแบบ ดอยช้างเผือกเลยอ่ะคือแบบดอยมากๆอ่ะ เคยเทรดกันวันละเป็นหมื่นล้าน แล้วเหลือแค่ สองพัน ล้านนะครับใน เอ็ม เอ ไอ เพราะฉะนั้นหุ้นใน เอ็ม เอ ไอ ตอนนี้จุกๆจุกๆซึ่งก็เป็นอย่างที่ผมเคยบอกว่าสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังตั้งแต่หลังจากที่ เฟดเนี่ยเริ่มทำ คิว ที ก็คือทุกอย่างมันจะซบหมดแต่ว่าใน เซ็ต ห้าสิบ อ่ะมันจะพอประคองตัวเองได้สังเกตว่ามูลค่าการซื้อขายใน เซ็ต ห้าสิบ ก็ไม่ได้เหี่ยวไปกว่าเดิมนะฮะคือแม่มเคยแย่ยังไงมันก็แย่อย่างนั้นนั่นแหละแถวๆ สองหมื่น สามหมื่น ล้านนะฮะแต่ว่าไอ้ที่มันน่ากลัวที่สุดในพวกหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กโดยเฉพาะเล็กมากๆเนี่ย มันจะแย่มากๆผมเคยเตือนแล้วรูปนี้ เคยเอามาหลายครั้งผมจำได้เลยโค้ชวินยังมาขอรูปนี้เลย นะฮะโค้ชวินของ Super Trader อ่ะ คือมันมันกำลังออกมาออกฤทธิ์แล้วนะครับแปลว่าตอนนี้คุณอย่าเพิ่งรีบร้อนผีผามเข้าไปเก็งกำไรกับหุ้นเล็กเพราะมันอาจจะมีบางวันที่หุ้นเล็กมันจะมีบางตัวกระตกขึ้นมาให้เรารู้สึกแบบโอ้ว้าวแต่มันเป็นหนึ่งในหลายร้อยหุ้นเข้าใจป่ะแล้วพอคุณเข้าไปปุ๊บคุณติดเลยเพราะว่าเขาแค่เอาช็อตสั้นๆลากขึ้นมาคุณเข้าปุ๊บเขาก็เทขายทิ้งแล้วเขาก็ไปเล่นตัวอื่นต่อ ดังนั้นมันไม่ได้ขึ้นทั้งตลาด มันไม่ได้คึกคักทั้งตลาดเราต้องระวังนะเว้ย นะครับ อ่าเช่นคุณสิริพจน์บอกว่าเพิ่งจะฟื้นจากมอก็มาเจอสตาร์คเนี่ย ก็จุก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 นะฮะจุกจุก นะครับ สิ่งที่น่าสังเกตตามมาก็คืออะไรนะครับก็คือยอดคนเปิดบัญชีเนี่ยนะฮะในไตรมาสนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนว่ามันมีการแอบแอบขยับขึ้นบ้างนะครับตอนนี้ก็คนเปิดบัญชีในตลาดหุ้นไทยเนี่ยจำนวนบัญชีนะครับขึ้นมาถึงหกล้านบัญชีละแต่คิดออกมาเป็นคนน่ะรายหัวมันก็ไม่ได้ขยับขึ้นอะไรมากครับตอนนี้ก็ยังอยู่แค่ประมาณสามล้านกว่าคนเอง สามจุดสี่ ล้านคน ก็ขึ้นในอัตราแบบว่า สโลซบมากอ่ะช้ามากนะฮะ ช้ามากนะในอีกทางหนึ่งก็คือบัญชีที่มัน active บัญชีที่มันมีการเคลื่อนไหวในหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าจะลงมาอยู่ที่ใกล้ๆ ห้าแสน บัญชีแล้วต่ำที่สุดในรอบสามปี แต่ก็ยังดีกว่าตอนสมัยผมทำงานที่ที่หนึ่งนะแม่งแค่ สามแสน กว่าบัญชีตอนนั้นเนี่ยโอ้โหบรรยากาศแย่มากค่าคอมแย่มากแต่ทุกวันนี้ก็ยัง ห้าแสน อยู่ก็ถือว่ายังเยอะกว่าสมัยก่อน นะฮะ เห็นไหมฮะ บรรยากาศเนี่ยแม่งซบเซานะครับซบเซาเป็นแบบนี้นะนั่นหมายความว่าอะไรครับธุรกิจ บริษัทหลักทรัพย์ต่างๆก็จะแย่ไปด้วย แน่นอนซบเซา ผมถึงได้บอกว่า ช่วงเวลาโควิดนะอุตสาหกรรมการเงินการลงทุนแม่งบูมมากโอ้ โบนัสบานอ่าผมก็ happy มีความสุขใช่ป่ะทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นบลหรือบลจ happy ดีดาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกระทู้หูแหมแต่ตอนนี้ภาพฝันนั้นได้จบลงแล้วก็กำลังกลับมาเป็นขาลง ชีวิตคนเราก็มีขาขึ้นขาลงนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่ เราการงานของเรากำลังดีเรามีเงินเข้ามาเยอะๆนะไม่ว่าจะอุตสาหกรรมเรากำลังบูมหรือกำลังอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราเราควรต้องระมัดระวังแล้วก็เก็บเงินมันไว้ครับ เพราะไม่งั้นคุณจะเจอความจริงตอนที่อุตสาหกรรมมันแย่ แล้วคุณจะยิ่งสะเทือนใจเมื่อมันถึงจุดที่มันแย่มากๆมันไม่มีอะไรที่จะขึ้นได้ตลอด แล้วก็ไม่มีอะไรลงที่ตลอดก็จริงนะแต่มันก็ไม่มีอะไรที่ขึ้นได้ตลอดอ่ะเออมันมีขึ้นแล้วก็มีลง นะครับไม่ว่าจะเป็นงานการอะไรของเราทั้งอย่างทุกอย่างนะครับนะครับเราอาจจะคิดว่าโหชีวิตเราเป็นขาขึ้นดีๆงานบริษัทเรากำลังรุ่งโรจน์อย่างเงี้ย มันอาจจะช่วงเวลาหนึ่งคุณได้ดูอันนี้ไหมล่ะไอ้ Queen Queen Maker ใน Netflix อ่ะ ชื่ออะไรวะผมกำลังดูอยู่ก็มันดีนะเออเนี่ยเดี๋ยวก่อน ชื่อเรื่องอะไรอ่ะ Queen Maker อ่าได้ดูไหมครับ เห็นป่ะ ตอนตอนแบบว่าเจ๊เขาอ่ะเจ๊ที่เป็นตัวเอกเดินเรื่องอ่ะนะครับ ตอนเจ๊เขาเนี่ยนะครับได้เป็น head นะได้เป็น head ของฝ่ายกลยุทธ์ ฝ่ายกลยุทธ์องค์กรโอ้โหดู proud มากได้เงินเดือนสูงสุดอะไรก็ว่ากันไป แต่พอเขาเจ๊เขาตัดสินใจนะฮะเดินเกมผิดตาเดียวเนี่ยนะฮะโดน บริษัทนะบริษัทเนี่ยก็ปลดออกปลดออกไม่มีเงินชดเชยอุ๊ยอารมณ์แบบเดียวกับผมเลย <laughs> ผมออกเองโดยที่แล้วก็ไม่มีเงินชดเชยเอ้แต่ผมยังดีกว่าเจ๊ผมยื่นใบลาออก แต่เจ๊เนี่ยโดนปลดออกนะฮะ ปลดออกไม่มีเงินชดเชย นะครับนอกจากไม่มีเงินชดเชยแล้วอะไรอีกนะ สวัสดิการที่พ่อตัวเองเคยได้รับอภิสิทธิ์นะต่างๆก็โดนถอดออกมาหมด เห็นป่ะ คือถึงเวลาแล้วมันดิ่งอ่ะมันจะดิ่งมากๆครับแต่อย่างที่บอก เจ๊เองก็ค้นพบหนทางใหม่เห็นป่ะเวลาเราเจออะไรดิ่งอะครับแล้วเราตั้งสติได้เนี่ยนะครับในทางของคริสเตียนแล้ว มันอาจไอไอเรื่องแย่ๆในวันนี้ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องแย่อย่างนี้ตลอดไป เรื่องแย่ในวันนี้ มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีในเรื่องใหม่ในวันหน้าก็ได้ นะครับไม่ได้หมายความว่าคุณตกงานแล้วคุณจะได้งานทำอะไรเนี้ยแต่การตกงานอาจจะเป็นสิ่งดีที่ก่อให้เกิดเรื่องใหม่ก็ได้ นะครับ แต่แต่ก็โอเคกลับมาที่ชีวิตเจว่าเราก็จะได้เห็นว่ามันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราอย่าประมาทนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับ คือเงินเนี่ยผมว่ามันแล้วแต่คุณแหละคุณอยากจะใช้มันก็ใช้อ่ะแต่แต่แต่จำคำนี้ไว้หน่อยละกันว่าเรามันมีสองขาขาขึ้นกับขาลง ถ้าเป็นผมผมจะเก็บตอนขาขึ้นให้ได้มากที่สุด ตอนขาลงผมก็จะดิ้นรนให้เอาตัวรอดให้ได้มากที่สุดแต่อย่างน้อยผมรู้ว่าไอ้สิ่งที่ผมเก็บไว้อ่ะมันเอามาใช้ในฤดูหนาวได้ ตอนที่มันเป็นฤดูร้อนเราก็เก็บเก็บเก็บไป พอมันเป็นฤดูหนาวเราก็จะได้เอาสิ่งที่เราเก็บไว้เอามาใช้ได้ เคลียร์นะครับ นะ จบนะ นะนะครับ ทีนี้กลับมาว่านะฮะเรื่องเรายังไม่จบนะฮะสภาพคล่องของตลาดแม่งแย่ยังไม่พอนะฮะ block trade เห็นป่ะตั้งแต่ยิ่งเกิดเรื่องมอนะฮะตั้งแต่เมื่อเดือนสิบสองโอ้โหตอนแรกวงเงินบล็อกนี่แม่งดีๆอยู่เลยนะกำลังค่อยๆปล่อยแต่พอเจอเรื่องมอปุ๊บแต่ละโบกนี่ระมัดระวังนะครับจำกัดจำเขียนเหลือเกินวงเงินบล็อกต่อทุกวันนี้ลงมาเหลือเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน นะครับดิ่งสุดๆนะครับ สภาพคล่องทุกอย่างหายไปทุกอย่างเพราะฉะนั้นเงียบครับคำถามก็คือสาเหตุของการเงียบครั้งนี้เกิดจากอะไรบ้างก็หลายสาเหตุหนึ่งต่างประเทศด้วยไม่มี new money นะฮะ คิว อี ไม่มีมีแต่ คิว ที Fed ก็เทขาย Treasury เทขาย เอ็ม บี เอส ออกอย่างต่อเนื่องนะครับ อี ซี บี เดี๋ยวก็ขึ้นดอกเบี้ย บี โอ เจ ก็เริ่มเริ่มไม่อยากทำละไม่อยากทำพวกนโยบายการเงินผ่อนคลายละสภาพคล่องทุกอย่างมันเหี่ยว นะครับแล้วยิ่งเจอปัญหาเรื่องวิกฤตแบงก์ในอเมริกาอ่ะยิ่งปล่อยสินเชื่อยากคือทุกอย่างแม่งตึงไปหมดอะนะครับในขณะเดียวกันบ้านเราบ้านเราเศรษฐกิจดูเหมือนว่าจะฟื้นตัวก็จริงนะครับแต่ก็มาเจอเรื่องของภาพรวมของตลาดหุ้นเนี่ยที่มันดู ที่มันดูไม่โอเคไม่สดใส เช่นเจอกรณีหุ้นมอหุ้นสตาร์กหรือแม้กระทั่งเรื่องของเดลต้าเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาใช่ไหมครับบรรยากาศมันดูไม่โอเคนะครับผลประกอบการไตรมาสสี่ไม่ดี จี ดี พี ไตรมาสสี่ไม่ดีนะครับ คือทุกอย่างมันดูซบเซาเพียงแต่ว่ามันเป็นสาเหตุทั้งหมดรวมๆกันนะฮะแต่ถ้าเรามองไปข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะพอมีปัจจัยกระตุ้นได้ว่าสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องการรายงานงบของภาค real sector ซึ่งผมเชื่อว่ามันจะออกมาดีแน่ๆถ้าดูจากงบแบงก์ตอนนี้งบแบงก์มันออกมา ห้าหมื่น กว่าล้านถือว่าเซอร์ไพรส์แล้วถือว่าดีมากๆแล้ว ถือว่าดีเลยนะฮะ ห้าหมื่น กว่าล้านนะฮะงบแบงก์ทั้งหมดนะครับนะครับออกมาดีมากนะครับ งั้นไอ้ภาคภาค real sector มันกำลังจะชี้นำภาค real sector ว่าทุกอย่างมันน่าจะฟื้นตัวขึ้นมา ตรงนี้อาจจะกระตุกทำให้เกิดบรรยากาศการซื้อขายในตลาดหุ้นที่ดีขึ้นได้ รวมไปถึงการเลือกตั้งถ้าผลการเลือกตั้งออกมาแล้วมันแจ่มว้าวจริงๆนะฮะก็คือมันชนะขาดอะนะครับส่วนนโยบายมันจะเฮงซวยแค่ไหนนี่ช่างมันไปก่อน ชนะขาดขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ก็อาจจะเรียกกระตุกความเชื่อมั่นของตลาดได้นะครับหุ้นมันก็น่าจะดีขึ้น อันนี้คือผมมองด้วยความหวังนะ แต่ถ้าในระยะยาวถัดไปก็ดูเหนื่อยครับ สภาพคล่องมันหายไปจริงๆนะครับเราก็ต้องระมัดระวังการลงทุนโดยเฉพาะการลงทุนพวกเก็งกำไรในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับ ต้องระวังไว้เป็นอย่างสูงนะสภาพคล่องมันไม่เอื้ออำนวย ถ้าคุณจะทำอะไรคุณอาจจะต้องเลือกหุ้น selective หุ้นที่มันแบบว่าคุณภาพจริงๆอ่ะนะครับนะครับ สวัสดีครับ